สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว วัตถุมงคลเรียกทรัพย์ ท่านที่เกิดปีชวด ปีฉลู ปีขาล และปีเถาะค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิดดวง 4 ปีนักษัตรที่ควรหาวัตถุมงคลเหล่านี้มาเสริมดวงนะคะ สิ่งมงคลเหล่านี้จะช่วยทำให้พวกท่านโชคดีมั่งมีศรีสุข เรามาเริ่มกันที่ปีนักษัตรแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านที่เกิดปีชวด คนเกิดปีชวดจะต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต ต้องคิดก่อนทำ อย่าดำเนินการตามอำเภอใจ เพราะหากผิดพลาดมา อาจจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เรื่องของเงินทองชื่อเสียงหรือตำแหน่ง มีเกณฑ์ดีก้าวหน้า แต่เนื่องจากระหว่างปีมีดาวอัปมงคลหลายดวงรังควานร่วมอยู่ด้วย จึงส่งผลทำให้ติดขัดอยู่บ้างนะคะ วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาที่เหมาะสมก็คือ เทพไทยเชงเต้าโจ้วครองพัดอำนาจบารมีจากพระองค์จะช่วยสลายเคราะห์ภัย สิ่งเลวร้ายอำนวยลาภผล และช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลเพิ่มพูน จะประกอบการใดก็มีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จค่ะ ปีนักษัตรถัดมาคือ ท่านที่เกิดปีฉลูสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนั้นเป็นปีที่ชงกับปีมะแม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือธุรกิจการค้า เรื่องโชคลาภเงินทองอำนาจบารมี ตลอดจนเรื่องสุขภาพล้วนไม่ดีนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือความเดือดร้อนหรือผลกระทบที่จะเกิดต่อคนในบ้านของท่าน ดังนั้นปีนี้ทุกกิจกรรม ท่านต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะสามารถเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายค่ะ วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาที่เหมาะสมก็คือ เช้าจตุโลกบาลครองกระบี่วิเศษ อำนาจบารมีจากพระองค์จะช่วยขจัดปัดเป่าเคราะห์ภัย แก้ไขพลังพิฆาตชงของดาวร้าย ช่วยส่งเสริมให้การงานและกิจการค้าของเจ้าชะตา บังเกิดความรุ่งเรืองก้าวหน้า โชคลาภมั่งคั่งบริบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง และภายในครอบครัวก็แคล้วคลาดปลอดภัย บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ มาต่อกันที่ปีนักษัตรปีขาลเลยค่ะ คนเกิดปีขาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือธุรกิจการงาน จะพบพลังก้าวหน้า เนื่องจากมีดาวมงคลโคจรเข้ามา ซึ่งล้วนจะส่งเสริมให้ท่านประสบผลสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง แต่เนื่องจากในชะตาท่านก็มีดาวร้ายเกาะกลุ่มเพ่งเล็งอยู่ไม่น้อย ดังนั้นท่านต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ให้ระวังเหตุพลิกผันที่คาดไม่ถึง และความเสียหายที่จะเกิดจากบริวารหรือบุคคลใกล้ตัวได้นะคะ วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาที่เหมาะสมก็คือ เจ้าพ่อเสือปราบมาร อำนาจบารมีจากเทพเฮี้ยงเทียนเสี่ยงตี่ จะช่วยคุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาดจากเรื่องร้าย บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ส่งเสริมให้การงานกิจการค้าก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เปี่ยมด้วยทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนค่ะ มาปิดท้ายกันที่ปีนักษัตรปีเถาะนะคะ คนเกิดปีเถาะภาพรวมนับว่าเป็นปีมงคล ท่านมีเกณฑ์จะได้รับทั้งทรัพย์ ตำแหน่ง ชื่อเสียงเกียรติยศ และมีโอกาสดีรออยู่ ทั้งจะพบผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทำให้การงานก้าวหน้า ธุรกิจการค้ารุ่งเรือง จึงไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยมิได้ทำสิ่งใดให้ปรากฏ แต่เนื่องจากในชะตามีดาวร้ายพิฆาตรังควานร่วมอยู่ด้วย สิ่งที่ท่านต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ เรื่องสุขภาพนะคะ วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาที่เหมาะสมก็คือ เทพซิล หรือเทพแห่งอายุวัฒนะ อำนาจบารมีจากพระองค์จะช่วยขจัดเพศภัยอันตราย และความสูญเสียต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ให้หมดสิ้นไป บังเกิดแต่ความโชคดีมั่งมีศรีสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และทุกเหตุเพศภัยตลอดปีค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดวัตถุมงคลเรียกทรัพย์สำหรับ4ปีนักษัตรนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปของท่านที่เกิดปีนักษัตรในนั้น ตามมาชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ